สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 23 นะคะ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ปรากฏว่าเอเวอร์ตันค่ะเสมอกับสเปอร์ 2-2 โดยเอเวอร์ตันได้ 2 ประตูจากแจ็คแฮร์ริสันนาทีที่ 30 และจาราดแบรนเวตนาทีที่ 90+4 ส่วนสเปอร์ค่ะได้ 2 ประตูจากริชาริซอนนาทีที่ 4 และ 41 ส่วนอีกคู่นะคะยิงกันถึง 8 ประตูค่ะนิวคาสเซิลเสมอกับลูตันทาวน์4-4 นิวคาสเซิลได้ประตูจากชอนลองสตาฟนาทีที่ 7 และ 23 คีแรนทริปเปียนาทีที่ 67 ฮาวิบานาทีที่ 73 ส่วนลูตันทาวน์ได้ 4 ประตูนะคะจากกาเบรียลออสโฮนาทีที่ 21 รอสบาร์คลีย์นาทีที่ 40 และการยิงจุดโทษของคาลตันมอริสนาทีที่ 59 รวมทั้งเอไลจาอาเดบาโยนาทีที่ 62 ด้านเบอร์ลี่เสมอกับฟูแล่ม2-2 นะคะ โดยเบอร์ลี่ได้ 2 ประตูจากโฟฟาน่าในนาทีที่ 71 และ 90+1 ส่วนทางด้านของฟูแล่มได้ประตูจากชาวปาลินยานาทีที่ 17 และมูนิชนาทีที่ 21 อีกคู่ค่ะไบรตันถล่มชนะคริสตัลพาเลซ4-1 ไบรตันได้ประตูจากลูอิสดังนาทีที่ 3 แจ็คอินเชนวูดนาทีที่ 33 บูโอนาโนเต้นาทีที่ 34 และชูอัลเปโดรในนาทีที่ 84 ค่ะ ส่วน1ประตูของคริสตัลพาเลซได้มาจากชองฟิลิปมาเตต้านาทีที่ 71 ในขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดค่ะเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไปถึง0-5 นะคะแอสตันวิลล่าได้ 5 ประตูจากจอห์นแม็กกินส์นาทีที่ 12 โอลิวัตคินส์ในนาทีที่ 16 ลีออนเบลลี่นาทีที่ 20 ตีเลมันส์นาทีที่ 30 และอเล็กซ์โมเรโนนาทีที่ 47 จากนั้นไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 23 ค่ะลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงมี 51 แต้มนะคะจากการลงแข่ง 22 นัดชนะ 15 เสมอ 6 แพ้ 1 แมนซิตี้แข่งน้อยกว่าอยู่ 1 นัดค่ะแข่ง 21 นัดมี 46 แต้มอันดับ 3 อาร์เซนอล 22 นัด 46 แต้มเช่นกันนะคะแต่ว่าทางด้านของอาร์เซนอลแข่งมากกว่าซิตี้อยู่ 1 นัดแล้วค่ะแอสตันวิลล่าอันดับที่ 4 23 นัด 46 แต้มสเปอร์อันดับที่ 5 นะคะ 23 นัดมี 44 แต้ม เวสต์แฮมอันดับที่ 6 ค่ะ 22 นัด 36 แต้ม ส่วนไบรตันอันดับที่ 7 23 นัดมี 35 แต้มเท่ากันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 8 นะคะ แต่ว่าแมนยูแข่งน้อยกว่า 1 นัดค่ะ ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะแข่ง 23 นัดมี 33 แต้ม เชลซีอันดับที่ 10 ค่ะ 22 นัด 31 แต้มวูฟแฮมตันอันดับที่ 11 มี 29 แต้มจากการลงแข่ง 22 นัดนะคะฟูแล่มอันดับที่ 12 ค่ะลงแข่ง 23 นัดมี 26 แต้มเท่ากันกับบอร์นมัธอันดับที่ 13 แต่บอร์นมัธนั้นแข่งน้อยกว่าอยู่ถึง 2 นัดนะคะ ส่วนคริสตัลพาเลซอันดับที่ 14 23 นัดมี 24 แต้มค่ะเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 15 นะคะ 21 นัดมี 22 แต้ม ลูตันทาวน์อันดับที่ 16 มี 20 แต้ม เท่ากันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่ 17 ส่วนอันดับ 18 เอเวอร์ตันค่ะ 19 แต้ม เบอร์ลี่อันดับที่ 19 มี 13 แต้ม และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับที่ 20 มี 10 แต้ม ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงสนามพบกับเวสต์แฮมในเวลา 21 นาฬิกา และเวลาเดียวกันจะลงแข่งอีก 2 คู่นะคะ เชลซีพบกับวูฟแฮมตัน บอร์นมัธพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ส่วน 23 นาฬิกา 30 นาทีบิ๊กแมตช์เลยค่ะ อาร์เซนอลเปิดบ้านนะคะ รับการมาเยือนของจ่าฝูงลิเวอร์พูลส่วนคืนวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา 3 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ